ฟักเนี่ยเฮ็ดส้มค่ะ ส้มเนี่ยส้มงัวค่ะ มื้อนี้ฟักเสียงดังได้ แม่ผัวบ่อยู่ <laughs> บ่ต้องคอยเกรงใจ คิดว่าเดือนหน้าเพิ่นก็จะได้ย้ายไปอยู่บ้านพักคนชราแล้ว เพราะว่าเพิ่นป่วย ความจำเสื่อมแหม อัลไซเมอร์แหม ต่อไปก็สิได้เฮ็ดอิหยังสะดวกกว่านี้ เพราะว่ามาอยู่นำเพิ่นเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเกรงใจเพิ่นแหม สิเฮ็ดอิหยังก็ได้ แต่มื้อนี้เพิ่นไปสถานบ้านพักคนชรา 4 มื้อต่ออาทิตย์ 10 โมงฮอด 4 โมงแลงก็ดีอยู่ สิได้มีเวลาเป็นของตัวเอง แบบว่าบ่ค่อยเกร็งนะ เข้าใจแม่นบ่ การมาอยู่นำคนอื่นน่ะ ที่บ่แม่นเฮือนเจ้าของน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่เป็นตัวของตัวเองดอก ขาดอิสรภาพ แต่เหตุผลมาอยู่นำเพิ่นก็คือว่าเหลือโตนเพิ่น เพิ่นอยู่ผู้เดียว เพิ่นอยากให้ลูกชายกับให้หลานชายหลานสาวมาอยู่นำ ความหมายน่ะ มาอยู่นำเพิ่นได้ 7 ปีกว่าแล้วพี่น้อง แม่ผัวเนี่ย ก็เฮ็ดหน้าที่ของลูกสะใภ้ดีที่สุดละ <laughs> บ่ขาดตกบกพร่อง แต่ถามว่ามันสะดวกสบายอิสระคือจั่งบ้านเจ้าของบ่ มันก็บ่แบบนั้น ก็มีความเกรง เกรงใจ สิเฮ็ดสิทำหยังก็เกรงใจจั่งซี้นะ จั่งฟักเนี่ยลาบหรือฟักเนี่ยเฮ็ดส้มเนี่ย คันเพิ่นอยู่ก็บ่กล้าเฮ็ด เพราะว่ามันเสียงดัง ฝรั่งเพิ่นบ่มักเสียงดัง บ้านเพิ่นบ่มีสิมาสับเนี่ยสับหยังจั่งซี้นะ นี่เพิ่นบ่อยู่ก็เลยฟักได้ <laughs> ชีวิตเมียฝรั่งต่างแดนนะฮอ ช่องยายาบ่มีดราม่าเด้อ บ่เว้าให้ไผทั้งสิ้น เอาชีวิตเจ้าของให้รอด ให้มีความสุขเป็นพอ ครอบครัวพ่อแม่ลูกฮักกันเข้าใจกันเป็นพอ โอเค รับแซ่บ <laughs> อ้าย รสแมนตรันนะฮอส เคยเฮ็ดคลิปอันส้มงัวอยู่เด้ ฟักจั่งซี้ล่ะ มันสิมีคลิป 1 คลิป 2 คลิป 3 นะ คลิป 1 ฟัก คลิป 2 คั้นบ่ คลิป 3 ก็แบบว่าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยจั่งซี้นะ ยายามีแบบสองอารมณ์เด้ บางอารมณ์ก็อยากกินลาบกินก้อยเนี่ย ซอยตอนน้อยๆ บ่ต้องฟัก บางอารมณ์ก็เนี่ย อยากกินฟักมุ่นๆ เฮ็ดลาบเหนียวจั่งซี้นะ แล้วแต่มื้อแต่วันแต่เวลาแต่โอกาสแต่อารมณ์ <laughs> แม่บ้านต่างแดนนะคะ <laughs> เฮ็ดชีวิตม่วนๆ ไปพี่น้องเอ้ย ทางยุโรปนี่ติดลบแล้วนะคะเด้อ เนเธอร์แลนด์ -4 -5 แล้วค่ะ หิมะ <laughs> หิมะตกค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เอาละค่ะ สับพอดีพองาม อย่าหมุนหลาย เฮ็ดส้มซื่อๆ อันเนี้ยเฮ็ดลาบน้อยหนึ่ง ท้องหนึ่ง อันเนี้ยเฮ็ดส้มงัว คิดอยากกินไหมพี่น้อง นะคะ เหลืออีกฝาดหนึ่ง ไปส่ำนี้ล่ะ คลิปสับเนื้อเฮ็ดส้มงัว EP 1 EP 2 ก็คือคั้น คั้นให้เข้ากัน คั้นแซ่บๆ ส่ำนี้ก่อนนะคะนะ